ที่ทางการเมืองตอนนี้ก็เลยกลายเป็นมีความไม่แน่นอนอยู่อย่างมากในขณะนี้หลายคนก็ฟิตบางคนก็แอบวิ่งอยู่ข้างหลังอย่างเช่นอนุทินชาญวีรกุลนะหลายๆคนก็มีความหวังแม้กระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังดันมีความหวังกับเขาด้วยเช่นกันท่านผู้ชมครับ <coughs> แต่ที่แน่ๆผมเชื่อได้คนอย่างทักษิณชินวัตรจะไม่มีวันให้ใครคนอื่นมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นอันขาดเพราะฉะนั้นแล้วชัยเกษมนิติสิริจึงเป็นช่องทางสุดท้ายที่จะชูขึ้นมาแล้วก็จากการที่ชัยเกษมบอกว่าไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ค่อยดีทราบว่าล่าสุดได้ออกมาตีกอล์ฟนะเผยแพร่ทางสื่อมวลชนโซเชียลมีเดียให้เห็นว่าตัวเองนั้นยังเข้มแข็งและแข็งแรงอยู่ท่านผู้ชมครับลาภยศสรรเสริญนั้นมันไม่เข้าใครออกใครนะฮะ เราก็ต้องมาดูต่อไปว่ากรณีของชัยเกษมขึ้นมาแล้วจะดีกว่าแพทองธารมากน้อยแค่ไหนแต่จะดีแค่ไหนก็ตามมันมีเรื่องที่เพื่อไทยและทักษิณชินวัตรยอมให้ไม่ได้ก็คือ หนึ่ง Entertainment Complex สอง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่